ฟิศเจียเฟยกันตืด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 ถึงแล้วสำนักงานเจียเฟยหรือว่าออฟฟิศเจียเฟยขึ้นไปหลายๆชั้นหน่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ถึงแล้ว มาสมัครงานออฟฟิศเจียเฟยกัน ถ้าเจ้าจะสมัครงานออฟฟิศเจียเฟยเจ้าต้องร้องคาถาเจียเฟยให้ถูกต้องถ้าเจ้าร้องถูกต้องเจ้าจะโดนสาปให้เป็นบักเข้มเบ๊ะแบบนี้อุ้ยน่ากลัวมากเลยร้องได้เลยร้องได้กันไว้ดูเลยดูเธอบักเข้มเบ๊ะบักเข้มเบ๊ะว้ายร้องผิดเจ้าร้องผิดเจ้าต้องสะโดนสาปให้เป็นบักเข้มเบ๊ะแบบในภาพแบบนี้ โอ้ no หนีดีกว่าหนีดีกว่าไม่ทันแล้วตึงตึงบักเข้มอันนี้ตัวอีสานนะคะ ตัวอีสานบักเข้มเบะกับบักเข้มเบะตัวอีสานนะคะตัวอีสานบักเข้มเบะบักเข้มเบะตัวอีสาน